ค่ะก็ มาถึงก็ฝากเลยค่ะ ฝากไลโอนะคะ Hair Color Shampoo ค่ะ ก็เป็นแชมพูปิดผมขาวนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับตัวเองด้วยกับพี่หนุ่มนะคะ ก็ขอบคุณไลโอนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะ ที่เลือกนุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ คนมากๆเลย อย่างช่วงนี้เนี่ยคือคนผมเสียก็เยอะ นึกออกปะคะคือแบบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ปิดผมได้เนี่ยคืออะไร รู้สึกว่า เอ้ย เฉพาะคนแบบผมหงอกหรือเปล่า ผมขาวหรือเปล่า แต่จริงๆประโยชน์คือมันเหมือนแบบ two in one อะไรเงี้ย คือแทนที่เราจะแบบเหมือนไปทำสีผมตามร้านที่พี่หนุ่มบอกไปไงว่าเสียเงินแพงๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ มาใช้ไลโอนะคะ ซึ่งสามารถทำเองได้ด้วยประหยัดด้วยค่ะ
ครับเห็นว่าสารสกัดมาจากธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ใช่ครับก็จะมีว่านหางจระเข้นะครับก็อีกหลายตัวทีเดียวนะครับ
มีอัญชันแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวด้วยค่ะ
อัญชันก็มี อัญชันที่ช่วยให้ผมดำอยู่แล้วอย่างที่เราเคยรู้กันตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำมันยากง่ายขนาดไหนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะกลัวเวลาการกดสีผมหรือกดอะไรเงี้ยมันจะต้องยุ่งยากหรือติดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันง่ายมากๆเลย ถ้านุ่นทำได้นี่ทุกคนก็ต้องทำได้เลย เพราะอันนี้ทำเองนะคะ ทำเองจริงๆ แล้วก็คือเปิดซองมาเนี่ยคือมันจะมี
ถุงมือ
เขาจะมีถุงมือให้นะคะ แล้วก็เราก็อาจจะต้องแบบอยากให้อ่านวิธีการใช้ให้ละเอียดก่อนอะไรเงี้ยค่ะเผื่อแบบบางทีคนแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อาใส่ไปแล้วฉีกซองนะคะ แล้วเราก็เอามาหยุมหัว
ยุ่งหัว
<laughs> มาสระผม
หัว
มาสระผมค่ะ แต่ว่าก็แนะนำนะคะ ว่าอยากจะให้แบบผมหมาดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะง่ายต่อการทำก็ทำให้มันเกิดฟองแล้วก็ทิ้งไว้แค่10
อืม
นาที ง่ายมากๆค่ะ
เรียกว่าผมสั้นผมยาวสามารถทำได้สะดวกสบาย
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้ดูคำแนะนำในเรื่องของปริมาณ ว่าเราควรจะต้องใช้1ซอง2ซองหรือ3ซอง ก็แล้วแต่บุคคลด้วย แล้วก็สีผมที่ออกมาคืออาจจะต้องแล้วแต่ผมของบุคคลนั้นๆด้วยค่ะ
อืม
มีกี่สีครับสำหรับการตก
3สีค่ะ
พี่จะพูดไหนก็ได้นะ
ไม่ให้นุ่นน่ะดีแล้ว
<laughs> มี3 สีค่ะ
อืม
สีดำนะคะ ถ้าใครชอบดำก็ดำค่ะ มีน้ำตาลเข้ม อย่างของนุ่นนี่คือ dark brown
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ light brown ก็จะเป็น น้ำตาลประกายทองก็จะอ่อนกว่านี้หน่อยนึงค่ะ
ครับน้ำตาลอ่อน
ใช่ค่ะ
และสีดำอย่างผมเองก็จะเป็นสีดำก็จะใช้สีดำเลย
ถ้าให้พรีเซนเตอร์หรือใครก็ได้ครับช่วยกันฝากก็ได้ครับสามารถไปซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
นุ่นเลยนุ่นฝากเลยพี่ฝากเยอะละ
จริงๆ ตอนนี้ต้องบอกว่า <laughs> หาซื้อได้แบบทั่วประเทศเลยค่ะ ตามร้านค้าทั่วๆไปนะคะ คือตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นยังไงก็เข้าไปสอบถามข้อมูลได้นะคะ ที่ LINE @LioThailand ค่ะ
เห็นว่าราคาจับต้องได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ59 บาทเท่านั้นเองนะครับก็คือคุณสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะเป็น แมคโครเป็นแบบบิ๊กซีเป็นคือห้างโลตัสได้หมดเลยคือมีหมดเลยนะฮะก็ลองไปใช้ดูแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพง59 บาท
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ฝากไลโอด้วยค่ะ